อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ แนะนำการ เปลี่ยนรหัสวิตามิน A ใน J นะครับ อันดับแรกให้เข้ารหัส User ที่เป็น Drug Store Admin
ค้นหาดิค้นหาเลย
เสร็จแล้วให้ไปที่เมนูการปรับแต่งระบบและรหัสข้อมูล
อืม
เลือกที่รหัสยาและเวชภัณฑ์
ใช่ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ตามโปรแกรม
ทีนี้ให้มาหานะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าของใครยังไม่มีก็ให้ไปกดเพิ่มข้างล่างนะครับ ถ้าใครมีแล้วก็ค้นหา คลิกขวานะ คลิกขวาค้นหา ใส่เข้าไปชื่อเดิมนะครับที่มีอยู่ โอเค เจอแล้วนะครับ ทีนี้พอเจอแล้วให้คลิกขวานะครับ คลิกขวาอีกทีนึง คลิกขวาตรงชื่อนะครับ แล้วก็ให้ไปที่เมนูเปรียบเทียบแผนปัจจุบัน รหัส 24 หลักนะฮะ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วมาหาอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการหาก็คือให้ไปคลิกตรงชื่อเดิมเนี่ย มันจะเรียงลำดับนะครับ จากน้อยไปหามาก จากมากไปหาน้อย เมื่อกี้วิตามินนะครับ วิตามิน A นะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็ให้เราเปลี่ยนนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนตัวเลขนี้เลยนะครับ เอาตัวเลขนี้นะครับ โอเค ถ้าเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ กดปิดได้เลย ปิดได้เลยก็ออกจากระบบได้เลยนะครับ ก็ทีนี้ก็ลองเข้ารหัสปกตินะครับ ให้ลองส่งออกแฟ้ม ไปที่เมนูรายงานนะครับ ให้ไปที่ส่งออก 43 แฟ้ม ก็ให้เลือกช่วงวันที่นะครับ ช่วงวันที่เอาของเดือนกันยา ถึงกันยานะครับ แล้วก็เลือกเฉพาะแฟ้มนะครับ ตรงนี้นะ เลือกแฟ้ม drug OPD เสร็จแล้วก็ส่งออก โอเค ดำเนินการยืนยัน
Yo, ada kita. ขนมที่ไหนบ้างอ่ะที่ไหนมีบ้างอ่ะ
โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ไฟล์
ไม่ยังไงฮะ
ตรงนี้ครับ
Lagi tepung di cia.
ไฟล์ล่าสุดที่ส่งออกนะครับ
Lagi tepung di cia.
จะได้แบบนี้นะครับ ก็ให้ ดับเบิลคลิกเข้าไปดู ครับ ถ้าเกิดว่า แก้แล้ว มันก็จะได้ เดี๋ยวหาก่อนครับ Ctrl F ให้กด Ctrl F นะครับ ให้กด Ctrl F มันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่ชื่อวิตามิน ใส่ชื่อยาที่เรามีอยู่ใน J นะครับ เขากดค้นหาไปนะครับ เจอแล้วนะครับ อยู่ข้างล่าง โอเค ก็ให้สังเกตดูนะครับ สังเกตที่รหัสตรงนี้นะครับ รหัสตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าตอนนี้เข้าไปเรียบร้อยนะครับ รหัสที่ถูกส่งออกเป็นรหัสที่ถูกต้องแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าพวกเราทุกคนสามารถทำได้นะครับ วะอะลัยกุมสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์